สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดินะคะ วันนี้เรามาดูวิธีการดูแลนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดิเป็นต้นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าปลูกในบ้านแล้วดีนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็มีความงดงามดีนะคะ ใบก็มีความสมบูรณ์นะคะ สามารถ แตก เป็นสายออกมาแบบนี้เราสามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดิจะมีสายระยะลงนะคะ เราสามารถตัดตัวนี้ไปปักชำได้นะคะอ่ะแบบนี้นะคะก็แตกออกมาพร้อมที่จะตัดไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ก็มาดูวิธีการดูแลของพินิจเลยนะคะว่าต้นเศรษฐีเรือนนอกจักรพรรดิแม้อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ก็ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ตัวนี้ก็ไปดูกันเลยค่ะ สูตรปุ๋ยที่พินิจจะรดในวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำขี้วัวหมักนะคะ อันนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืช มีไนโตรเจนที่สูงนะคะทำให้ต้นเศรษฐีเรือนนอกของพินิจนะคะ ใบมันใบเงางาม ใบใหญ่ ใบสมบูรณ์นะคะ ตัวนี้ไปบำรุงใบต้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้ก็จะไปปรับสภาพดินให้ดินมีความร่วนซุย รากสามารถชอนชัยในการไปหาอาหารได้เก่งนะคะ ตัวนี้ เปรียบได้กับปุ๋ยสูตรเสมอเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงใบนะคะ ให้มีความงดงาม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาก็จะปรับสภาพดินได้ ตัวนี้จะช่วยไล่มดไล่แมลงไม่มารบกวนนะคะ ดีมากๆนะคะ เบกกิ้งโซดาสามารถไล่มดแมลงไม่ให้มาวุ่นวายกับ ต้นไม้ของเรานะคะ ส่วนตัวนี้โมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสก็จะไปเร่งให้ต้นไม้มีความแข็งแรง รากแข็งแรงนะคะ เจริญเติบโตได้ดี เมื่อเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า ห้าลิตรนะคะ ประมาณ ห้าลิตร ก็มาดูปริมาณการใช้กันเลยค่ะ ปริมาณการใช้น้ำหมักขี้วัวนะคะ ก็จะน้ำห้าส่วน น้ำหมักขี้วัวหนึ่งส่วนนะคะ ก็ โดยประมาณนะคะ ก็จะเทลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนนะคะ อันนี้โดยประมาณก็คือหนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วน เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ พี่นี้ก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนแกงนะคะ ต่อน้ำห้าลิตรนะคะ อันนี้ก็ไปปรับสภาพดิน ใครไม่มีจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ ใช้ อี เอ็ม ได้นะคะ ผงชูรสนะคะ อันนี้ก็จะใช้ประมาณปลายช้อน อ่ะ แค่นี้นะคะ ปลายช้อน เบกกิ้งโซดานะคะ ตัวนี้ก็จะหนึ่งช้อนชานะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ ไม่มารบกวนต้นไม้ใบสวยนะคะ ตัวนี้ไม่มากัดกิน ก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะนำไป รดราดที่ไม้ประดับของเรานะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอก จริงๆแล้วสูตรนี้ก็ใช้กับพืชผักสวนครัวนะคะ พี่นิดนำมาประยุกต์ใช้กับไม้ดอกไม้ประดับดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ไปเราไปราดรดกันนะคะ อ่ะก็ลดลงไปนะคะ ตัวนี้ไม่เฉพาะต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ใช้ได้กับไม้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลต้นไม้ของพี่นิดนะคะ สูตรชีวภาพพี่นิดจะใช้สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ก็อาจจะมีมาบอกเพื่อนๆเรื่อยๆ เลือกเอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นว่านเสน่หานะคะ ก็ลดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกวักมรกตนะคะ ลงดินเอาไว้ก็งดงามนะคะเพื่อนๆ แตกยอดแตกใบขึ้นมานะคะ ก็ลดลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเงินไหลมาด่างนะคะ ลดไปเลย งดงามดีนะคะ อันนี้ก็หญ้าปักกิ่งนะคะ ก็ลดลงไปได้ อ่าเศรษฐีก้านทองที่ปลูกเอาไว้ ตอนนี้ติดเมล็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเพาะเมล็ดกันในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นว่านมหาเสน่ห์นะคะ มีฤทธิ์ทางด้านเมตตามหานิยมนะคะ อันนี้ก็ ลดลงไป แตกเร็วมากนะคะ ใช้สูตรนี้ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ยังไม่ต้องเชื่อพี่นิดก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะว่าดีแบบไหนนะคะ อ่า ประมาณนี้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยอีกหนึ่งสูตรที่นำมาบำรุงต้นไม้กันนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ สูตรที่พี่นิดนำมาให้เพื่อนๆทำนะคะ ก็เป็นสูตรที่ลองทำแล้วนะคะ ก็คือต้นไม้ได้รับประโยชน์งดงามจริงๆนะคะ อันนี้หากวิดีโอนี้มีประโยชน์พี่นิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ กดติดตามไว้จะไม่พลาดวิดีโอ ดีๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะ นานาพันไม้บายนิตยา ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ